สวัสดีครับ นี่คือ insight News ย้อนฟังดวงความรักลิซ่า BLACKPINK ถูกทัก สี่ ปีก่อนเป๊ะเหมือนตาเห็น ยังเป็นประเด็นที่แฟนๆ ให้ความสนใจและจับตากันอย่างต่อเนื่องสำหรับความสัมพันธ์ของไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK กับนักธุรกิจเฟรเดริก อาร์โน ลูกชายของชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แม้ว่าทาง วาย จี จะออกมาบอกว่าเราไม่สามารถยืนยันข่าวการออกเดทของลิซ่าได้ ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็มีการปล่อยภาพที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ขณะอยู่ในเล้าซารอนณสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ อย่างไรก็ตามก็มีประเด็นที่น่าสนใจกับคำทำนายของหมอดูรายหนึ่ง เคยพูดเอาไว้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วว่า เรื่องคู่ครอง ยากมากที่จะเป็นคนไทย มักจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติไม่ใช่เอเชีย ไม่ใช่ประเทศที่ไกลๆแต่เป็นแถบทางฝั่งอเมริกา หรือโซนยุโรป เป็นดาวคู่มหาเศรษฐี เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการนั้นๆ มีโอกาสได้คู่เป็นนักธุรกิจมาก ฝีมือเชี่ยวชาญในสายการทำงานของเขา ทั้งนี้หมอดูยังได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อนาคตเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน ร้อยล้านนี่ยังน้อย แต่ต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกลวง ถูกโกงเวลาเก็บเงินให้เก็บเป็นอสังหา ถ้าเก็บเป็นเงินสดจะมีเหตุให้ถูกถอนออกไป อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ